และนี่คือจากอ่อนไปเทพใน map Anime Adventure อี พี ที่ หนึ่ง เป้าหมายใน อี พี นี้นั่นก็คือผมจะต้องเคลียร์ story ให้หมด และผมจะต้องปั้นตัวละคร mythic หนึ่งตัวแบบ EVO เพื่อแบกตัวผมเองไปยัง story สุดท้ายนั่นเองนะครับ โอเค แค่นี้ แค่นี้เอง โอ้โห มาดูซิว่าผมเนี่ยจะสามารถเคลียร์ story ได้หรือไม่ในคลิปนี้ อย่าลืมครับ ฝากกันกดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะ เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน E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  Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ คุณอยากฟาร์มในเกม Roblox แต่ไม่มีเวลาฟาร์มใช่หรือไม่ขอแนะนำ UgPhone แอปคลาวด์สุดเจ๋งที่จะช่วยการฟาร์มของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Roblox Map Toilet Tower Defense Five Nights ทรี ดี หรือ Meme C ก็ใช้งานได้สบายๆ UgPhone จะช่วยคุณฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้คุณจะปิดมือถือ ปิดคอม คอมบึ้ม หรือไม่มีเน็ต ระบบยังทำงานต่อ ฟาร์มให้คุณอย่างต่อเนื่อง ราบรื่น ลดปัญหาแบตเตอรี่มือถือเสื่อม หรือค่าไฟพุ่ง เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น พร้อมรับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบ บาท เพียงใส่โค้ด ยู จี สาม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  แอปใช้งานง่ายอยากทดลองฟรี คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเริ่มฟาร์มกันได้เลยครับ เริ่มต้นมาแน่นอนครับ ผมทำการดิ่งมาที่จุดใส่โค้ดทำเหมือนทุกทีที่ผมเนี่ยทำเหมือนกับ map อื่นนะฮะ ใช่ครับ map นี้ได้ชื่อว่าเป็น map ที่เล่นยากมากๆ ฉะนั้นการใส่โค้ดก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ ผมได้โค้ดมาแล้วเป็นโค้ดล่าสุดใหม่สุดแต่เผอิญว่ายังใส่ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเลเวลของผมเนี่ยยังไม่ถึงเลเวลที่โค้ดนั้นกำหนดเลเวลที่จะใส่โค้ดได้เราต้องเลเวลยี่สิบก่อน ฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องจำใจยอมทำต่อไปนะฮะนั่นก็คือการสุ่มตัวละครตัวแรกในทีม หรือว่าใช้เพชรกลุ่มก้อนแรกที่ผมมีจำนวน สองร้อยหกสิบ เพชรนั่นเอง เพื่อมาสุ่มตัวละครครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเอ้ย ตู้นี้เจ๋ง เป็นเวจิต้า แล้วก็กัสนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นอิจิโกะ ตู้ legacy อิจิโกะ งั้นสุ่มตู้นี้ไปครับ อันนี้คือการสุ่มครั้งแรกในดีนี้ ดูซิว่าเวจิต้าจะมาเลยหรือเปล่า เป็นไปได้ยากอะนะ พูดตามตรงมันเป็นไปได้ยากครับ อย่างน้อยขอตัวปั๊มเงินก็ได้นะ สักตัว โอ้โห เค็มเว้ย เค็มเว้ย สุ่มได้อีกสองรอบนะฮะ หลักๆแล้ว ก็สุ่มไปเลย หมดตัวหมดตูดหมดใจ เฮ้ย ดีอยู่ อย่างน้อยได้ epic มาตัวหนึ่ง ถือว่าเล่นได้อยู่นะฮะ แบบนี้ สบายละ โอ้ ถ้าได้ legendary มาสักตัวนี้จะสบายกว่านี้ป่ะแชท หลังจากผมได้ตัวละครสุดเค็มมาแล้ว แน่นอนครับ เริ่มต้นเป้าหมายเราเลยดีกว่า นั่นก็คือการเคลียร์ story และนี่คือ story แรกใน wave ที่ สิบห้า นะฮะ ผมทำการวางตัวละครประมาณนี้ spam spam เรียกได้ว่าสแปมไปเยอะมากๆ ตัวละครที่ useless ที่สุดในรอบนี้ เหมือนว่าจะเป็นอุซบนะฮะ ยิงโคตรเบา damage โคตรน้อย แต่ดีหน่อยผมมีพี่เจนอตคอยแบก damage อยู่นะฮะ ยังพอเล่นได้อยู่นะครับบอสตัวแรกที่ผมเจอเนี่ยเป็นตัวที่มีชื่อว่าไทแรนผมคิดว่าน่าจะเป็นฟรีเซอร์นะนะ มันจะมีสอง phase นะฮะ phase แรกมันขี่ยานมาแบบปกติ phase ที่สองมันแปลงร่างเป็นฟรีเซอร์ตัวโต เป็นร่างขั้นสุดท้ายขั้นสุดยอดแน่นอนครับ เลือดมันโคตรจะเยอะสำหรับมือใหม่ แบบผมเลยนะฮะ เลือดพี่แกล่อเป็น สี่พันสี่ร้อยหกสิบหก เลย แต่ดีหน่อยครับ อย่างที่ได้พูดไปนะฮะว่าผมเนี่ยสแปมตัวละครลงไปนะฮะ รุมย่ำบอส บอส dead แบบสบายๆใน story แรกนะฮะ โอเค อันนี้ได้ของมาละ quest daily นะฮะ quest ประจำวัน แล้วก็อันนี้ แปะ มี เก้าร้อยแปดสิบ เพชรเหรอ ควรสุ่มไหมเอ่ย ตู้ใกล้รีแล้วอีก สอง นาที ไม่สุ่มแล้วกันนะฮะ เก็บไปสัก สองพัน เพชรแล้วค่อยมาสุ่มแล้วกัน ขอการันตีตัว Legendary ก่อน หลังจากนั้นผมทำการ up level ยัดถั่วเซียนให้กับเจนอสหรือว่าไซบอกนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวแบกทีมของผมณตอนนี้ถ้าไม่ยัดเลเวลเข้าไป เกรงว่า skip world level ต่อไปมันจะไม่ไหวนะฮะ และนี่คือ wave ที่ สิบห้า ในด่านไททันนะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้เลือดโคตรจะเยอะ เยอะกว่าตัวเมื่อกี้เกือบ สาม เท่าเลยนะฮะ แต่ดีหน่อยครับที่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเดินช้าโคตรเลยนะ <laughs> แม้ว่าตัวบอสเองจะมี regen เลือดเป็นรอบๆ แต่การที่สแปมตัวละครแบบนี้สบายปรือสะดือโบเลยก็ว่าได้นะครับ เรามารับของรางวัลกันหน่อยดีกว่าครับ การที่เรา world skip เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลตามปกติ แต่ได้เลเวลค่อนข้างน้อยนะฮะ ถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันครับ และแน่นอนครับผมได้เกริ่นไว้แล้วว่า ผมเนี่ยจะต้องทำการการันตีตัว Legendary ก่อนสักหนึ่งตัว ใช่ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ การที่เราจะสุ่มให้ได้การันตีตัว Legendary นั้น เราจะต้องใช้เพชรถึง สองพัน เพชรนั่นเอง และตอนนี้ผมมีเพชรถึง สองพัน เพชรแล้ว ถึงเวลาที่จะมาสุ่มการันตีตัว Legendary แล้วนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวสุ่ม สองพัน เพชรก่อนนะฮะ เพื่อเอาตัว Legendary ถ้าได้โนบาระคือเล่นง่ายเลย แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลย ชิบหายไปครับ เฮ้ย พี่สุ่มครั้งเดียวทำไมวะเนี่ย อ่ะ สุ่ม สิบ ครั้งนะฮะ มันจะได้เป็นการันตีตัว Legendary หนึ่งตัว ได้แล้วครับ พอละ แค่นี้ พอเลย จบ ได้ Legendary มาแบกแล้วครับ ต้นเกม ในตอนนี้หลังจากได้ตัว Legendary มาแล้วเลเวลหนึ่งแน่นอนครับ ผมมาลุย story นี้ต่อเป็น story ด่าน Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ แต่ว่า story นี้มันดันพิฆาตผมด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราเจอนั้นก็คือฝันร้ายของมอน Regeneration นั่นเองนะฮะ มอน regen เลือดโหดมากๆ จนตัว Legendary ที่ผมได้มาเนี่ย damage ไม่พอนะฮะ regen เลือดแบบเป็นปึ๊บเป็นปึ๊บเลย พูดตามตรงเลยนะฮะ ตอนแรกผมคิดว่า Story นี้เนี่ยไหวชิวสบายมากๆ แต่ดูจากการ regen แล้ว บ้านผมต้องแตกแน่นอน เพราะว่า monster Upper Demon นะฮะ อสูรข้างขึ้น มันอยู่หน้าฐานผมแล้วนั่นเองครับ และนี่คือการพ่ายแพ้ครั้งแรกของผมใน story นั่นเองนะครับ มอนชนบ้าน ถ้าเจอกับบอสอีก บอสก็ regen โหดเหมือนกัน ก็น่าจะไม่ไหวอยู่ดีครับ คือตอนแรกผมคิดว่าผมจะยอมแพ้แล้ว ให้คนดูมาแบก story ผมแล้ว แต่เกือบลืมเลยครับว่าการที่เราเล่นเมื่อกี้เนี่ยเป็นการ World Skip นั่นเอง มันจะยากกว่าปกติมากๆนะฮะ ยากกว่าการที่เราเนี่ยจะมาไต่ story แบบทีละ act แบบนี้ แต่ข้อเสียของการไต่ story แบบทีละ act แบบนี้เนี่ยพูดตามตรงเลยครับ ค่อนข้างที่จะเสียเวลาหนักมากๆเลยนะฮะ ผมก็ทำการเคลียร์ story Act หนึ่ง Act สอง Act สาม และ Act สี่ นะฮะ แต่ Act ต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ไหวแล้ว <laughs> มันเริ่มที่จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ พาร์ทเลเวลสามแล้ว รับด้วย โอเค เทนเงินตัวดีค่ะ เอามาใช้ได้จริงหรอ ดีหรอเทนเงินงั้นงั้นสักหน่อยไหมคืออยากได้ตัว legendary อีกสักตัวหนึ่งพี่รู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวละงั้นเอาตู้นี้แล้วกันนะ แต่เราจะแลกทีละนิดทีละหน่อย แลกมาสักพันหนึ่งสุ่มแบบเอาเลิกเอาชัย เผื่อได้เผื่อได้ เฮ้ย อย่าเพิ่งตกใจครับ มันคือตัว Legendary ครับ <laughs> ตกใจไหมเนี่ยแชท แต่ได้ Legendary ละผมว่าได้เร็วอยู่ ใช่ครับ หลังจากที่ผมได้ตัวละคร Legendary ตัวนี้มาแล้วทำให้ผมเนี่ยเล่นสบายมากๆเลย แต่น่าผิดหวังอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มาจากเรื่องโตเกียวกูล ผมนึกซะว่าตัวนี้เนี่ยจะตีติดเลื่อนไหลได้ แต่ไม่ครับ เธอตีติดเลื่อนไหลไม่ได้นะฮะ แต่ damage เยอะมากๆนะครับ จนทำให้ผมเนี่ยเคลียร์ Act ห้า และ Act หก ในด่าน Demon Slayer ได้ ลุยในด่านนารุโตะด่านต่อไปนะครับ และนี่คือผมใช้ตัวโทกะตัวนี้ตัว Legendary ตัวนี้แบกผมจนมาถึง story นารุโตะ act ที่ หก ได้นะครับ แต่ผมก็ต้องแพ้ลงอีกรอบนะครับ เพราะว่าบอสที่ผมเจอเนี่ยมันเสกลูกน้องมาเยอะมากๆเลยครับ damage ตัว Legendary เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปฟาร์มเลเวลฟาร์มนู่นนี่นั่นก่อนครับ แต่คนดูอาสาบอกว่าจะช่วยผมเนี่ยในการลง story ฉะนั้นผมก็จะให้คนดูมาช่วยผมนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะฮะ มอนออกมาหนึ่งวิ มอน dead แม้แต่พระเอกในอนิเมะที่ดังๆ ยังต้องมีพวกพ้อง ฉะนั้นผมเนี่ยก็ต้องมีคนดูมาช่วยแบบนี้นี่แหละครับ แต่ให้คนดูช่วยไปได้ไม่นานนะครับ ผมก็นึกออกว่าการที่เราเล่นแบบนี้ทีละ act แบบนี้มันเสียเวลา มากๆเลยนะฮะแทนที่จะเอาเวลาไป world skip ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มเพชรแล้วค่อยมาเล่นใหม่ค่อยมา world skip ต่อเหมือนเดิมที่ผมไม่ผ่านอาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลตัวละครผมเนี่ยอาจจะยังน้อยก็น้อยจริงๆเลยครับทุกตัวละครเนี่ยเลเวลแค่สามสิบต้นๆนะฮะจะให้ไปเคลียร์ story world skip รัวๆมันก็คงจะไม่ไหวอยู่แล้วครับผมตั้งใจไว้ว่าในวันนี้ผมก็จะไปทำการ เอ เอฟ เค ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาลง story แบบ world skip ใหม่นะฮะซึ่งตัวละครที่ผมจะใช้ในการ เอ เอฟ เค ก็จะเป็นตัว rare ทั้งสิ้นเลยนะฮะเป็นเวจิต้าเป็นตัวนู่นนี่นั่นแหละในทีมที่ผมมีนะฮะมันก็สามารถใช้ในการ เอ เอฟ เค ได้แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากที่จะฟาร์มเพชรเองก็สามารถใช้บริการของร้าน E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  Store ได้นะครับมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายหลากหลาย map map นี้ก็รับฟาร์มนะฮะลิงก์ใช้บริการใต้คลิปนี้เลยนะครับและนี่คือผลลัพธ์จากการ เอ เอฟ เค มาแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะผมก็ได้เพชรมาประมาณ หมื่น เพชรถ้วนได้กล่องของขวัญได้เลเวลตอนนี้เนี่ยผมเลเวลสิบห้าเรียบร้อยแล้วมารับเลเวล milestone ให้เรียบร้อยได้ทั้ง reroll ได้ทั้งเพชรนะฮะและกล่องของขวัญเนี่ยสามารถเอามาแลกได้ตรงนี้เราก็จะได้ของแบบสุ่มๆจากซานตาคลอสใจดีนะฮะเดี๋ยวกล่องของขวัญเนี่ยไปทำการ แลกก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเราจะได้ ของดีๆบ้าง นี่แลกระยะพันเมตรไป อือหือ โอเคก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเค็มได้แคปซูลมานิดนึงนะฮะอันนี้ก็มีอยู่นิดนึงเดี๋ยวไปเปิดด้วยแล้วกันมาที่ summon นะครับเผื่อได้ตัว Legendary สักตัวหนึ่งเฮ้ยตัว mythic สีเนาะ ไปครับเปิด ได้ไหมครับกรณีนี้ ตัว mythic ขอตัว mythic สักตัวหนึ่งจะดีใจมาก พูดเลย แต่ก็ตามนั้นแหละครับ ตามนั้นเลยครับ ตามนั้นเลยครับ ไม่มานะฮะหลังจากผมสุ่มตัวละครจากตู้อีเวนต์จนเรียกได้ว่ารถบรรทุกเกลือมาคว่ำหน้าบ้านผมเสร็จแล้วผมก็มาลุยต่อครับกับ story และผมก็สามารถเคลียร์ story act ที่หกในด่านมารีนฟอร์ดได้สำเร็จนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับ story ต่อไปที่ผมต้องเจอเนี่ยเป็น story ด่านโตเกียวกูลคนดูดันบอกผมว่าพี่ครับพึ่งเข้าตู้แต่อย่าลืมครับว่าตอนนี้เนี่ยเพชรเรายังมีไม่ถึง สองหมื่น เพชรเลยนะครับต้องบอกคนดูก่อนว่า map นี้ถ้าไม่เติม วี ไอ พี นะครับการันตีตัว mythic ในตู้นั้นๆจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เพชรนั่นเองใช่ครับการสุ่มรอบนี้จะไม่ใช่เป็นการการันตีแต่อย่างใดแต่เป็นความคิดที่โง่มากๆกับการสุ่มตู้แบบนี้โดยการใช้ดวงทั้งหมดที่มีในการสุ่มนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้อะไรเลยก็อาจจะเกลือกลับบ้านไปเป็นเข่งนั่นเองนะครับมีใครว่างดูตู้ให้หรือเปล่าครับเพิ่งเข้าเหรอโอ้เช็ด เอาดี สุ่มเลยไหม ทำไงดีวะแชทแชทคิดว่าได้ปะหมื่นหมื่นห้าพันเพชรอะถ้าไม่ได้ซึมนะชีวิตมันต้องเสี่ยงป่ะน้องเราจะเหยาะแหยะมันไม่ได้วะน้องไปครับอย่าเหยาะแหยะนะฮะจำไว้เสี่ยงหน่อยดีวะอุ้ยแต่ถ้ามันไม่ได้นี่ซึมจริง ซึมจริงพี่บอกเลยซึมจริงน้อง อย่าเหยาะแหยะครับไป ไป อย่าเหยาะแยะจำไว้นะครับดูพี่เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวก็ได้พึ่งแล้วครับอย่าเหยาะแยะนะครับ เข้มแข็งหน่อยอีกรอบเดียว คนดูครับขอพรหน่อยขอพรให้พี่ชื่นใจหน่อยครับว่าแบบรอบนี้พี่ต้องได้ พิมพ์มาดีน้องว่าแบบพี่ต้องได้อะ ขอพรหน่อย โอ้ซึมว่ะ ไปเลยแล้วกันครับ โอเค แค่นี้ แค่นี้เองโอ้โห แค่นี้เองว่ะแชท ขอบคุณดวงสำหรับเอ่อที่คนดูส่งมาให้นะครับ ขอบคุณบอลเกงกิจากประชาชนในโลกนี้ขอบคุณมากครับโอ้โหแม่งเกือบแล้ว เกือบนั่งซึมว่ะน้องโอ้โห ขอบคุณดวงมากครับได้ละ ไม่ถึง สองหมื่น เพชรนะฮะ โอ้เกือบชิบหายละ โอ้โห โอเคจบหลังจากที่ผมได้ตัวละครผึ้งน้อยกลอยใจมาแล้วตัว mythic ตัวแรกของผมมาแล้วผมทำการยัดเลเวลและเอามาสุ่ม buff ให้เรียบร้อยครับผมมี reroll token อยู่แค่สิบ reroll token แน่นอนครับอย่าไปคาดหวังและผิดหวังอยู่ดีนะฮะและนี่คือ buff ที่ผมได้ครับเป็น buff Superior สองนั่นเองนะครับพูดได้เลยว่าโคตรเค็มเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับหลังจากนี้เป็นการลง story เคลียร์ story ผสมกับการลง challenge รัวๆนะฮะเพราะว่าตัวละครผึ้งตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ผมเนี่ยจะทำการ อีโว นั่นเองนะครับมันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็น meta สำหรับมือใหม่เลยก็ว่าได้ผมแนะนำเลยนะฮะใครที่เล่นตามผมมาในคลิปนี้ควรมีตัวละครผึ้งไว้ในทีมนะฮะชีวิตคุณเนี่ยจะสบายมากขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับหลังจากที่ผมลง story จนปวดตูด world skip จนปวดนิ้วใช่ครับตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบแล้วนะครับเป็นการอัพเลเวลที่รวดเร็วมากๆแน่นอนตอนนี้ผมสามารถใส่โค้ดได้แล้วผมยัดโค้ดไปสองโค้ดนะครับได้ของมาเยอะมากๆโดยเฉพาะ reroll จัดเลยละกันนะครับมาสุ่ม buff ให้กับผึ้งน้อยกลอยใจผมได้เป็น buff Superior นะครับก็โอเคแล้วเป็น Superior สามถือว่าแจ่มแมวและตัวต่อไปที่ผมสุ่ม buff นะครับนั่นก็คือน้องบูมานั่นเองครับเพราะว่าตัวบูมาเนี่ยมันใช้ reroll เศษค่อนข้างน้อยใช้แค่หนึ่งเศษมีโอกาสลุ้น buff golden เยอะมากๆเลยนะฮะแม้ว่าคนดูจะบอกว่าพี่ครับตัวบูมาผมเนี่ยได้ unique ตัวปั๊มเงินได้ unique แต่ตัว damage ผมไม่เคยได้เลย buff unique ก็ดูของผมเอาเองแล้วกันนะครับผมก็เกลือเหมือนกันนะฮะและด้วยความที่เราเนี่ยใส่โค้ดไปนะครับใช่ครับเราได้ของพวกนี้มาด้วยครับนั่นก็คือ currency ที่ใช้ในการซื้อแคปซูลแคปซูลสุ่มตัวละครอีเวนต์ฮาโลวีนและแคปซูลสุ่มอีเวนต์ของคริสต์มาสด้วยนะครับสุ่มไปสุ่มมาเกลือกินเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เคยที่จะได้ตัวดีๆในรอบนี้เลยครับ ตู้อีเวนต์ไม่คาดหวังก็ผิดหวังอยู่ดีนะครับและหลังจากสุ่มได้ไม่นานนะครับ story ตอนนี้ที่ผมลงอยู่ก็จะเป็น story ที่ทำให้ผมเนี่ยถึงทางตันอีกรอบนะครับแม้ว่าผึ้งเนี่ยจะเป็นตัวแบก story ที่ดีก็ตามแต่อย่าลืมครับว่าผึ้งน้อยกลอยใจของผมนะตอนนี้ยังไม่ได้รับการอีโวยังไม่ได้รับการเปลี่ยนร่างมันจะเป็นผึ้งที่กากอยู่ฉะนั้นเป้าหมายต่อไปของผมนะครับนั่นก็คือเราจะต้องเก็บดาวฟาร์ม challenge กันรัวๆเพื่ออีโวน้องผึ้งนั่นเองครับเพราะว่าถ้าไม่อีโวน้องผึ้งเนี่ยเราก็จะตันที่ story นี้นั่นเองไม่สามารถไป story ต่อไปได้นั่นเองนะครับสิ่งสำคัญที่ผมเกือบลืมบอกคนดูเลยนะครับว่าสิ่งที่เราควรจะทำก่อน อีโว เลยนอกจากการฟาร์มดาวนั่นก็คือการรี stat ให้มันสวยก่อน อีโว นั่นเองครับและเราจะต้องฟาร์มค่า Worthiness ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะได้การันตี stat B บวกขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แจ่มแมวแจ่มว้าวมากๆครับโอ้โหแม่งเอ้ย อีโว ผึ้งก่อนอย่างแรกเลยฉะนั้นเราจะไปไปเช็คก่อนว่าตอนนี้ของ อีโว ผึ้งเนี่ยขาดอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัพ stat ผึ้งก่อนครับเพราะตอนนี้คิวน่าจะ potential หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ครับ potential ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฉะนั้นเรา reroll all ปึ๊บโอ้ shit โคตรดีคุณผู้ชมโคตรดี stat โคตรสวยโอเคเลยครับแบบนี้ stat สวยมากผึ้งเรานะครับโคตรเจ๋งโอเคดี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 แบบนี้แหละ so good ขาดแค่ดาวฟ้าครับสามดวงก็จะจบครับกับการอีโวผึ้งฉะนั้น way ต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือการที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับในโหมดหอคอยเพื่อที่จะรอ challenge ที่มันมีดาวฟ้ามาหรือว่า challenge บ้าอะไรก็ตามครับที่มันมาเราก็จะเล่นครับเพราะจะได้ฟาร์มดาวเก็บไปด้วยแล้วตอนนี้เวลยี่สิบแล้วลืมครับ level milestone เก็บด้วยครับ อ่าฮะหลังจากปั้นน้องผึ้งไปประมาณหนึ่งแล้ว story ก็ไม่สามารถเล่นต่อได้แล้ว way ต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือการที่มาเล่นหอคอยสลับกับการเล่นโหมด challenge นั่นเองครับเพราะว่าหอคอยเนี่ยเล่นไปเยอะๆมันจะได้เพชรเยอะมากๆยิ่งชั้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆก็จะได้ reward ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะซึ่งแนะนำว่าถ้าไหวแล้วก็เล่นหอคอยโหมด hard มันจะได้เพชรเยอะมากๆและชั้นหอคอยของเราเนี่ยจะไต่ขึ้นไปชั้นละสองขั้นนั่นเองนะครับระหว่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการฟาร์มแบบตาแตกฟาร์มถึงตีหนึ่งฟาร์มถึงตีสองลงทั้ง challenge เล่นทั้ง tower ดาวที่ผมขาดอยู่มีแค่สีเดียวเองนะครับนั่นก็คือดาวสีฟ้าผมก็จะสามารถอีโวผึ้งน้อยกลอยใจได้แล้วเชียวครับนี่เลยครับดาวที่ผมมีตอนนี้เรียกได้ว่าครบแล้วและผมได้กุญแจ Curse War มาด้วยนะครับใช้ในการเล่นเพื่อหานิ้วเอานิ้วมาปั้นพวกตัว buff นะฮะให้ตัว buff เนี่ยสามารถทำ buff วนได้นั่นเองซึ่งเป็น way ที่ดีมากๆนะครับและตอนนี้ Battle Pass ผมก็ถึงเลเวลที่สามารถรับตัวละคร mythic ได้แล้วได้ตัวละคร mythic ตัวใหม่มาเป็นนักดาบสาวสุดสวยใช่ครับ ผมต้องเอาตัวบ้านนี่มาเล่นแน่นอน แม้ว่าจะคิดว่ามันไม่เก่ง แต่ก็ต้องเอามาเล่นอยู่ดีนะครับ พร้อมกับมารับเลเวล milestone ให้เรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวล สามสิบเอ็ด แล้วนั่นเอง มี reroll ประมาณหนึ่งเอามาสุ่ม buff ให้กับผึ้งเหมือนเดิม ได้มาเป็น buff sniper เป็น buff ที่หายากประมาณหนึ่งครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าในใจจะหวัง buff รุ้ง อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ดาวผมพร้อม ถึงเวลาแล้วครับที่เราเนี่ยจะทำตามเป้าหมายของเรานะครับ นั่นก็คือการที่เราจะ อีโวตัว mythic ตัวแรกในทีม และตัวนี้คือตัวที่ผมเลือกครับ ผึ้งน้อยกลอยใจนั่นเองนะครับ นี่ครับผึ้งพร้อมที่จะ อีโว แล้วนะฮะ ก็จะใช้ของ อีโว ประมาณนี้ ดาวเหลือง สิบ ฟ้า ห้า แดง ห้า ม่วง ห้า แล้วก็เขียว ห้า รุ้ง หนึ่ง นะครับ อีโว เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผึ้งของผมเนี่ย อีโว แล้ว เดี๋ยวมาทำการส่อง stat กันนิดนึงแล้วกันนะฮะ เพราะว่า stat อาจจะดีคิดว่านะ นี่ครับ stat ประมาณนี้นะฮะ หลังจาก อีโว ผึ้งมาแล้วนะครับ ผมมาซ้ำที่ story เดิม world skip มาเหมือนเดิม บอสรอบนี้ไม่คณามือเลยครับ ง่ายมากๆครับ ผมก็ทำการเคลียร์ story ไปเรื่อยๆนะฮะ เรียกได้ว่าไม่มี story ไหนที่ยากสำหรับผมนะตอนนี้แล้ว และผมก็มาถึง story สุดท้ายแล้วครับ เป็น story ชื่อว่า Rain Village นั่นเองครับ story สุดท้ายเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเล่นไปทีละ act นะฮะ ไม่สามารถที่จะ world skip ได้นั่นเองครับอ่างั้นเดี๋ยวเราจะไปสุ่มซันสเกะนะฮะ ถือว่าขั้นการลง story อันแสนน่าเบื่อ เพื่อไปสุ่มซันสเกะบ้างแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สองหมื่น เพชรนะฮะ ปรากฏว่ามีตัวละครที่ meta เข้าตู้นะฮะ นั่นก็คือพี่ซันสเกะนั่นเองนะครับ ตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมครับ ผมทำการซื้อน้ำยาเพิ่ม boost lucky มาด้วยนะครับ เพราะว่าโชคผมเนี่ยไม่ค่อยจะดีครับ ฉะนั้นการที่ซื้อน้ำยา boost แบบนี้ อาจจะช่วยผมเนี่ยได้ตัวซันสเกะเร็วขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เฮ้ย อะไรแวบๆแชท อะไรแวบๆเมื่อกี้ พี่ตาฝาดปะน้อง
โอมกริมจอจงมา
โอมกริมจอลงมาแล้วเมื่อกี้อะไรเนี่ย พี่ตาฝาดปะน้อง เอาดีๆ พี่ตาฝาดปะ What the shit bro มาจากไหนนี่น้อง หลังจากที่ผมสุ่มตู้นี้มาสักพักหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าน้ำยา lucky เนี่ยมันแผงฤทธิ์จริงๆครับ ตอนนี้ผมได้ตัว mythic มาสองตัวแล้ว ว่าแต่ซาสึเกะเราอยู่ไหนครับ หรือว่าตอนนี้ เอ้ย ได้แล้วน้อง เฮ้ย เอ้ย แสดงว่าเราได้แม่งมาสามตัว ได้มาสามตัวเลยนะฮะ โคตรคุ้ม เปิด lucky แล้วดวงมาจริง คุ้มจัดนะฮะ mythic สามตัวใน หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชร หลังจากที่ผมสุ่มได้ตัวละครซาสึเกะมาแล้วเรียบร้อย กำลังใจเต็มเปี่ยม story สุดท้ายก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วด้วยครับ เรียกได้ว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ part ผมตอนนี้มาถึง part level สามสิบ แล้วนะครับ การที่เราได้ Curse Worm มาแบบนี้ เราทำการสาปใส่เออร์วิน และผมสาปสำเร็จด้วยนะครับ เพราะว่าได้มาเป็นเพิ่ม cooldown ใช้ให้กับเออร์วิน เออร์วินผมตอนนี้ก็สามารถทำ buff วนได้แล้ว สามารถ buff ให้กับผึ้งน้อยกลอยใจได้แล้วด้วยครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการลุยต่อในคอนเทนต์ต่อไปแล้วเลยครับ ใช่ครับนี่ก็คือทั้งหมดแล้วสำหรับคลิปอ่อนไปเทพใน อี พี ที่หนึ่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ ฝากกันกดไลค์ด้วย ชอบมากๆ ฝากกันกด sub ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ